ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้นะ ไม่ต้องห่วงหรอก นะเพราะว่าเขาได้ทำบุญมาแล้ว เวลาที่เรามาเกิดอยู่ในโลกนี้นะ ก็เหมือนเราไปเมืองนอก คือเราก็ได้วีซ่าไม่เท่ากันนะ นึกเอาไหม ซึ่งมันก็จริงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามาจากภพไหน จากภพนี้ไปภพนี้มันก็เหมือนเดินทางไปประเทศหนึ่ง ใช่ไหม เอาละเมื่อน้องไปเดินทางมาจากประเทศไหนไม่รู้ละเอามาเจอประเทศนี้เขาเรียกว่าประเทศของมนุษย์ มนุษยชาตินะ เขาได้วีซ่ามาแค่17 ปีใช่ไหม นั่นนะเขาได้วีซ่ามาแค่นั้น พอวีซ่าหมดเขาก็ไปก็กลับประเทศเดิมเขา ให้เราคิดอย่างนี้ นะการเป็นว่ายตายเกิดเหมือนว่าเราได้วีซ่าเข้าไปอยู่ ในประเทศนั้นๆนะบางคนก็ได้ไปอยู่ประเทศสวรรค์ บางคนก็ได้ไปอยู่ประเทศมนุษย์บางคนก็ได้ไปอยู่ในประเทศสัตว์เดรัจฉานบางคนก็ได้ไปอยู่ในประเทศของแมลง แต่ว่า ทุกๆชีวิตนะมีวีซ่าไม่เท่ากันหรอก เช่นแมงเม่า แมงเม่าเนี่ยได้วีซ่าคืนเดียวนะ พ้นออกจากรูมาแล้วเนี่ยมีปีกแล้วต้องบินไปหาไฟแล้ว ผีเสื้อแสนสวยก็ได้วีซ่ามาไม่นาน นะเกิดมาเป็นคนก็จะได้วีซ่ามาระดับหนึ่ง จะมากจะน้อยก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่ง นั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็บอกให้ยอมรับในสัจธรรมว่า ชีวิตของคนนั้นน่ะล้วนแล้วแต่มีเวลาจำกัด แล้วก็ไม่ได้ยาวหรอก <coughs> พระพุทธเจ้าท่านก็พูดไว้ว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ย เหมือนพระอาทิตย์ ขึ้นจากทิศตะวันออก กำลังจะไปทิศตะวันตก ไม่มีวันไหนที่พระอาทิตย์ค้างฟ้านะ ขึ้นแล้วยังไงก็ต้องตก เหมือนสายน้ำที่ไหลจากยอดเขา ยังไงก็ต้องไหลเลี้ยวไป ถึงปลายทาง คือแม่น้ำ ไม่ก็มหาสมุทร มันไม่มีหรอกอันที่ไหลจากยอดเขาแล้วบอกโอ้ไปเจอตรงนี้แล้วเอาฉันไม่ไปไหนละฉันขอค้างอยู่นี่แล้วกันเราทำไม่ได้ ชีวิตมันก็ คือการเดินทางของสายน้ำ หรือคือการเดินทางของพระอาทิตย์ เมื่อออกเดินทางแล้วก็ต้องไปถึงปลายทาง จะเร็วจะช้า เป็นเรื่องของแต่ละคน หน้าที่ของเราคืออย่าไปขวาง อย่าไปขวางธรรมชาติ อย่าไปขวางความจริงของธรรมชาติ ถ้าเราขวางความจริงของธรรมชาติเราจะทุกข์ นะ เพราะว่าคนทุกคนนั้นน่ะ เกิดมาแล้วอยู่ในกฎเดียวกันหมดเลย กฎเดียวกันก็คือ อนิจจังไม่เที่ยง ถูกต้องไหม ทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมตลอดไปไม่ได้ อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถ้ามันใช่ตัวใช่ตนเราก็สั่งเอาตามแต่ใจเราได้ แต่ในความเป็นจริงเราสั่งตามแต่ใจไม่ได้ ทุกชีวิตก็เป็นอย่างนี้หมดเลยนะ ไม่ได้มีข้อยกเว้นนะ อันนี้กฎธรรมชาติ3ข้อนะ ไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ เวลาที่เราเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักให้เรานึกถึงว่าแล้วคนอื่นเขาเสียไหม พุทธเจ้านี่เกิดมา7 วันเสียแม่แล้ว ใช่ไหม เอาเป็นว่าท่านมีบุญขนาดไหนอ่ะท่านยังกำพร้าแม่ตั้งแต่7 ขวบเลย7 วันนะ ดูดิดูในหลวงร.9นะ เราถือว่าเป็นกษัตริย์ที่คนไทยรักที่สุดวันที่ท่านสิ้นนั้นหัวใจคนไทยเหมือนจะดับ อยู่กับหมอตลอด อยู่ที่โรงพยาบาลเลยเอาโรงพยาบาลเป็นพระราชวังเลย อยู่กับหมอ แต่สุดท้ายหมอยื้อได้ไหม หมอก็ฝืนมัจจุราชไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้พญามัจจุราชมารับตัวไป นี่ ถ้าคิดได้อย่างนี้เราก็จะเห็นว่าโอ้ มันไม่ใช่แค่ลูกเรานี่ ความตายนี่มันเกิดขึ้นกับคนทุกคนนี่ยอมรับในความจริง แล้วก็ปล่อยให้ความจริงมันเป็นไป อย่าไปขวางความจริง ถ้าเราขวางความจริงแล้วก็ทุกข์ละ แต่ถ้าเราไม่ขวางความจริงทุกข์จะอยู่ไม่นานให้จำไว้นะ ถ้าเราไม่ขวางความจริงทุกข์อยู่ไม่นานให้เราเข้าใจความจริง แต่ถ้าเราไม่เข้าใจความจริง ทุกข์จะอยู่นานและจะกัดกินเราไปตลอด ดังนั้นยอมรับความจริงเสีย แล้วก็ปล่อยให้ความจริงไหลไปตามความเป็นจริงของมันอย่างนั้นเอง แล้วเราก็เอาละ มันได้เกิดขึ้นแล้วนะ เขาทำบุญมาเท่านั้นนะเราก็ปล่อยเขาไป ส่วนเราที่เหลือเราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป ชีวิตเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ใช้ชีวิตนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
พุทธเจ้าเคย ถามพระอานนท์
อืม
ถามว่า วันหนึ่งระลึกถึงความตายของตัวเองอ่ะกี่ครั้ง
อืม
พระอานนท์บอกว่าระลึกอยู่7 ครั้ง
อืม
พระพุทธเจ้าก็ตอบกลับไปทันทีว่า ถ้าเกิดระลึกถึงแค่7 ครั้งอ่ะแปลว่าประมาทอย่างโยมพ่อโยมแม่ระลึกถึงวันละกี่ครั้ง
บางวันไม่ระลึกถึง
ไม่ระลึกถึงเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านเนี่ยระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเลย
อื
เพราะว่าถามว่าการระลึกความตายเนี่ยมันทำอะไรมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกทุกข์ว่า
ม
วันหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องตายแต่ว่ามันเป็นการเตือนสติของตัวเองว่า เราอย่าประมาทกับการใช้ทุกวินาที ทุกนาทีทุกอะไรต่างๆเนี่ยอย่าประมาทเลย
อืม
การระลึกความตายทุก นอกจากที่ว่าเราจะมีสติอยู่แล้วเกี่ยวกับการเรื่องของความตายที่เราไม่รู้ว่ามันยังไม่มาถึงหรอก
อืม
คนเราไม่จำเป็นว่าต้องแก่แล้วจะต้องตายถูกไหมคนเราหลายๆคนก็อาจจะเกิดมาแล้วก็ตายเป็นเด็กก็อาจจะตายได้
ใช่ ใช่
ใครใครต่างๆก็ตายได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะไปเหยียบหินแล้วก็สะดุดล้มหัวแตกตาย
ใช่ ใช่
ได้หมดเลย หมายความว่าถ้าเกิดการระลึกเราจะใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่าเหมือนกับมันเป็นวินาทีสุดท้าย เนี่ยอย่างอันนี้มาเล่าอยู่เพราะว่า
อืม
เล่าให้ระลึกแล้วก็เตือนสติตัวเอง
อืม
เพราะว่าค่อนข้างสำคัญมาก ในส่วนนี้ได้ยินเมื่อคืนก็
อืม
ดีมากแต่ละเรื่องที่แกพูดถึง